ครับสวัสดีครับนี่เจเจเมอร์ครับ นี่ก็ ในทางการตรวจเช็คซ่อมนะครับเมนบอร์ดเครื่องซักผ้านะครับพอดีเพื่อนช่างเราส่งมา ก็บอกว่าลูกค้าแจ้งว่าซื้อ เครื่องซักผ้ามือสองมานะครับจะมาซ่อมใช้นะครับอาการคือเปิดไม่ติดนะครับตรวจสอบถามก่อนโอเคมาดูเมนบอร์ดกันครับ น่าจะเป็นฝาหน้านะครับ โอเคตอนนี้ก็มาก็เป็นรุ่นนี้นะ เป็นบอร์ดน่าจะมีบอร์ดหน้าอีกชุดหนึ่งตัวนี้จะเป็นบอร์ดล่างนะครับ ตอนนี้ก็มีรอย ร่องรอยการซ่อมมาแล้วนะครับเปลี่ยน ไอ ซี มาเปลี่ยน resistor มา resistor เปลี่ยนผิดมาหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ อาร์ ห้าหนึ่ง อ่านค่าผิดหรือเปล่านี่เป็นส้มเนี่ย เอ่อ เหลือง ม่วงส้มเอ่อตัวนี้มัน สี่สิบเจ็ด เค นะตัวนี้ต้องเป็น สี่สิบเจ็ด โอห์มนะครับต้องเป็น เหลือง เหลืองอะไรเหลือง เหลืองม่วง ดำทองนะครับ โอเคเดี๋ยววัดดูค่าต้านทานดูก่อนแล้วกัน บางทีก็ดูดูอะไรด้วยนะครับไม่แน่ใจ ไม่ใจลูกค้าซื้อเองหรือยังไงช่าง แต่เขาบอกว่าซื้อเครื่องมามาซ่อมนะครับไม่แน่ใจ ก็รอยรอยเปลี่ยนอะไรมาแล้วนะครับ วัดดูก่อน โอเคสี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบห้า สี่สิบหก เค นะครับที่วัดได้ ก็เดี๋ยว เช็ค ไอ ซี อ่ะตั้งเป็นไดโอดนะครับ ขึ้นไหมเนี่ย ไดโอด จะมีคราบด้วยนะ เดี๋ยววัดขา ไอ ซี หน่อยนะครับเดี๋ยวได้ดูดูเบอร์ ไอ ซี กัน เบอร์มองไม่ค่อยเห็นนะ มันเขาหยอดกาวไว้นะครับตัวนี้ หยอดกาวไว้ไม่เห็นเบอร์นะครับ น่าจะเป็นอ่า ที เอ็น วาย สอง เอ๊ะ ที เอ็น วาย หรือเปล่าสาม หยอดหยอดไม่เห็นเบอร์แล้ว ไปดูกันหาวิธีเอียงดูกัน อ๋อ นี่ไง ที เอ็น เค สามศูนย์สี่ นะครับ โอเค ย้อนย้อนหน่อยต้องเอียงๆนะครับ มันไม่เห็นเบอร์ โอเค ใช่ไหมก็จะวัดนี่เลย ขาหนึ่งสองสามขาห้า ขาห้ากับขานี่เลย ห้ากับขาแปดนะครับ ขึ้นไหมมีโอห์มไหมนะครับบางที ต้องขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนะครับ นี่นะครับ โอเค มีขึ้นสลับด้านก็ ตีไว้ประมาณห้าร้อยโอห์ม โอเค ไม่ช็อตนะ เดี๋ยวถอดเมนบอร์ดมาดูกันนะครับ โอเค เมนบอร์ดมาดูนะครับ ตอนนี้ก็จะมีรอยบักจีมก ผงมกแป้ง ตรง ไดโอดนี่ก็รอยวัดแล้วนะครับ โอเคใช่ไหมต้องบักจีออกนะครับ ลองเปลี่ยน resistor ดูก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ช่างแมวก็ดูในกล่องอะไหล่แล้วครับ ตัวนี้บางทีลูกค้าอาจจะ วัดตอนที่มันยืดค่าหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ต้องสังเกต ที่มิเตอร์ก็รวมกันครับช่างแมวก็ มิเตอร์ต้องมีหลายๆตัวบางทีตัวหนึ่งรวนนะครับวัด นะครับ บางทีวัดได้ถึงสี่สิบเก้านั่นนะ โอเคแล้วก็เราก็อ่านเอานะครับ ค่าใกล้เคียง ตามที่วัดนะครับ โอเคครับปักกีใส่ไหลเข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปในวงจรแล้ว อืมคราวนี้ก็ต้องหาที่ต่อไฟนะครับไฟก็จะเทส ดู resistor เข้ามา ตรงนี้ไดโอดมานี่นะครับ ไฟ เอ ซี เข้าจุดนี้ ตัวหนึ่งเขาน่าจะเป็นขั้ว C ตัวนี้นะฮะ capacitor นี่นะ อยู่จะขั้วลบนะครับโอเค ดูวงจรแล้วจุดจุดนี้นะฮะ หรือจะเป็นจุดนี้ก็ได้ผ่าน L นะครับ ผ่านโชคนี่นะ จุดนี้ก็ได้ ถ้ามองซ็อกเก็ตก็คือซ็อกเก็ตนี้นะครับ ซ็อกเก็ตจุดนี้ ใช่มันก็จะต่อผ่านโหลดนะครับเนี่ยหลอดไฟ แล้วก็มีเบรกเกอร์กันดูดนะครับ กับบักกีนะครับ ขอต่อสายบักกีแป๊บหนึ่ง โอเคครับตอนนี้บักกีแล้วนะครับ จุดนี้แล้วเดี๋ยวเปิดเบรกเกอร์นะครับ ไฟไม่สว่างนะครับโอเค ตั้งวัดไฟ เอ ซี ก่อน แต่ตอนนี้ใช้ได้ยังไม่ เอ ซี จำไม่ได้ละ โอเคจุดนี้นะฮะ พอเห็นนะสองร้อยยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดโวลต์นะครับ ต่อไปตั้ง ดี ซี หนึ่งพัน โวลต์นะครับเตอร์ดิจิตอล ดิจิตอลมิเตอร์วัดตรงคาปา ฝั่งในบวกฝั่งในลบก็ดูขั้วให้ถูกฝั่งนี้ดูแล้ว มือเดียวก็จะจับยากหน่อย ไฟ ดี ซี มา โอ้มาสามร้อยยี่สิบโวลต์เลยนะ โวลต์มาเยอะจังครับเป็นคาปามาหรือเปล่า เดี๋ยว ปิดเบรกเกอร์ดูก่อน ปิดไฟก่อนนะครับดูว่า ไฟมันคายบรรจุไหมนะครับ ไฟไม่ค้างนะ แป๊บเดียวเหลือสองโวลต์นะครับ ครับดูตัว ไอ ซี ก่อน ไอ ซี ก็ไม่ร้อนนะ resistor ก็ไม่ร้อนนะฮะ โอเคเปิดดูอีกทีครับ ไฟ ดี ซี มาเยอะจัง โอเคเดี๋ยววัดดู ไฟขาออกนะครับ ห้าโวลต์แปดโวลต์นี่จ่ายได้ยังเลย อ่า จุดนี้นะฮะ จิ้มยากหน่อยนะ วัดเมื่อกี้เหมือนจ่ายแล้วนะ บางจุดมันก็จิ้มไม่ค่อยขึ้น นะครับ เจ็ดโวลต์นะครับ จ่ายไปเจ็ดโวลต์ ตัวนี้ก่อน ตัวนี้อีกชุดหนึ่งเป็นลบเดี๋ยวจับกราผิดด้าน อยู่ตรง C filter เป็นหลักนะครับ มันจะเป็นบวกเป็นลบกันอยู่ คือบวกกันแล้วก็ได้สิบสองโวลต์นั่นแหละ เดี๋ยว จะวัดยากหน่อย จุดนี้นะครับ ได้ห้าโวลต์นะครับ ห้าโวลต์ ดี ซี ห้าโวลต์ โอเคจ่ายละ ก็เดี๋ยววัด เอ ซี out ดูตรง C สามร้อยหน่อยนะครับ มีไฟ เอ ซี มากวนไฟ ดี ซี ไหมนะครับโอเคครับตอนนี้ตั้ง เอ ซี out นะครับสิบคูณสิบนะ วัดตรงคาปานิดนึงนะครับว่ามีไฟ เอ ซี มากวน ดี ซี ไหมนะครับ จุดนี้นะครับ กันเหนียวนะครับ ไม่มีนะ โอเคไม่มีก็น่าจะรอด จะดูคาปาก่อนค่าเท่าไหร่ นี่จะเปลี่ยนมาหรือยัง ตัวนี้ก็สิบไมโครนะสี่ร้อยโวลต์นะครับ นี่น่าจะเหมือนเปลี่ยนมัน ดูร่องรอยน่าจะเปลี่ยนมาแล้ว โอเคเรียบร้อย นี่ก็เดี๋ยวล้างเมนบอร์ดนะครับล้างด้วยทินเนอร์ สาม เอ ล้างด้วยทินเนอร์ สาม เอ ให้กิ้งก็โอเคนะครับ ล้างด้วยทินเนอร์ สาม เอ ให้เสร็จก็ประกอบกลับนะครับ เดี๋ยวจะมี มันจะมีล่างมีบนอยู่นะ ไฟมีออยอยู่นะ ดูให้ตรงล็อกนะครับ จะมีล็อกอยู่ โอเค อ่ะแค่นี้ก็เรียบร้อยครับ โอเค อ่ะอันนี้ก็พร้อมแจ้งราคาเสนอ ส่งลูกค้าครับโอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะยังไงช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มาในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมงาน